ในช่อง Krunan Channel นะครับ ซึ่งคุณครูได้สอนนักเรียนไว้หลายวิชาหลายระดับชั้นนะลุงนะ New Say Hello 5 นะครับของชั้นป .5
มาเรียนกันต่อนะครับนะหนังสือ Fly with English นะครับหน้าที่ 34 นะครับของชั้นป .6 เป็นแบบฝึกหัดนะครับ หนังสือเล่มนี้ค่อนข้างที่จะยากนะครับนะสำหรับนักเรียนชั้นป .6 ทั่วๆไป ดังนั้นโรงเรียนไหนที่ใช้หนังสือเล่มนี้นี่ถือว่านักเรียนเก่งนะครับนะของชั้นป .6 เนี่ย มาทักษะการพูดนะครับ speaking นะครับคำสั่งก็บอกว่า look ให้ดู and และ say ให้พูด what นะครับ ตรงนี้แปลว่าในสิ่งซึ่งนะครับนะในสิ่งซึ่ง Molly นะครับ has or hasn't done เป็น present perfect อีกแล้วนะครับนะ has done หรือ hasn't done นั่นเองนะครับ has done เนี่ย hasn't done แปลว่า Molly ได้ทำและไม่ได้กระทำนะครับ use โดยการใช้ the words ก็คือคำศัพท์ in the books นะครับที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้ to help you เพื่อที่จะช่วยเหลือนักเรียน ภาพแรกนะครับนะเขาเขียนมาให้ว่า I am on a camping holiday ก็คือมอลลี่นะครับมอลลี่บอกว่าฉันกำลังมาตั้งแคมป์อยู่นะครับนะเป็น holiday วันหยุดตั้งแคมป์อยู่ with my family นะครับกับครอบครัวของฉัน We have been here นะครับพวกเราได้มาอยู่ที่นี่นะครับนะมาตั้งแคมป์อยู่ที่นี่ for one week เป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์แล้ว since นะครับตั้งแต่ last Friday มาตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้ว ดังนั้นวันนี้วันที่พูดนี่ก็คือวันศุกร์พอดีก็คือมาอยู่ได้หนึ่งอาทิตย์แล้ว นี่คือคำแปล นั่นก็คือไม่มีคำศัพท์ในที่เขาบังคับให้นั้นให้นี้นะครับ ดังนั้นข้างล่างมีอีก 9 ภาพนะครับ เราก็เอาคำศัพท์นะครับนะใน9ภาพนี้นะครับ ไปแต่งประโยค เอาคำศัพท์ที่เขาให้มาเท่านั้นนะครับนะอย่าไปเอาคำศัพท์อื่น ดังนั้น been to school นะครับแปลว่าอยู่โรงเรียน เราจะใช้ว่าอยู่โรงเรียนหรือไม่อยู่โรงเรียนก็ได้นะครับนะตามภาพ นั่นก็คือนี่นะครับนะ Molly hasn't been to school for a week แปลว่า Molly ไม่ได้อยู่ที่โรงเรียนเป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์ คุณครูก็เลยนำมาแต่งในข้อนี้เลยนะครับ ข้อหนึ่งซะเลยนะข้อหนึ่ง Molly hasn't been to school for a week นะครับทำเป็นตัวเล็กนะครับนะถ้าเขียนเป็นตัวใหญ่เดี๋ยวสถานที่พื้นที่มันไม่พอนะครับ แปลว่ามอลลี่นะครับนะไม่ได้ไปโรงเรียนนะครับนะหรือไม่ได้อยู่โรงเรียนก็คือไม่ได้ไปโรงเรียนนั่นเองเป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์ พอภาพที่สองนะครับมอลลี่ลงไปอาบน้ำในอ่างอาบน้ำนะครับ เราจะเขียนประโยคว่ามอลลี่ได้อาบน้ำหรือไม่ได้อาบน้ำก็ได้นะครับนะแต่คุณครูแต่งว่าได้อาบน้ำ Molly has had had ตัวนี้เป็นกริยาช่อง 3 นะครับ เพราะ present perfect นั้นประธานบวก has หรือ have บวก verb ช่อง 3 have a bath นะครับ มันแปลว่าอาบน้ำแต่เมื่อเป็นpresent perfect นะครับ ก็ต้องเปลี่ยน have เป็น had ก็เป็น Molly had had a bath นะครับ ก็คือ Molly ได้อาบน้ำ this morning นะครับ ในเช้านี้ แล้วแต่นักเรียนจะเขียนนะครับนะประโยคตรงนี้ อันนี้คุณครูเขียนขึ้นมาเองนะครับ ไม่ได้มีเฉลยในหนังสือคู่มือครูนะครับนะไม่มีสำหรับหน้านี้ หรือนักเรียนจะแต่งเป็น Molly hasn't had a bath นะครับ for 2 days นะครับ แปลว่า Molly ไม่ได้อาบน้ำมาเป็นเวลา 2 วันแล้ว ก็ได้นะครับนะแล้วแต่จะเขียนนะครับ หรือนักเรียนจะเขียนว่า Molly has had a bath since นะครับ 7 p.m. AM Molly นะครับได้อาบน้ำมาตั้งแต่เวลา 7 โมงเช้า อะไรก็ได้หมดนะครับนะพอมาประโยคที่ 3 นะครับ มอลลี่นอนอยู่นะครับ เดี๋ยวนะครับ เมื่อกี้คุณครูขอโทษทีนะครับนะ ที่บอกว่าให้แต่งเป็นแบบโน้นแบบนี้ ต้องใช้คำบังคับตรงนี้นะครับนะนี่นะครับ had a bath เมื่อกี้ been to school นะครับ ข้อ 1 ทีนี้พอมาข้อ 3 ก็เหมือนกันนะครับ นอนอยู่ก็ให้ใช้คำนี้นะครับนะ ก็คือให้ใช้คำว่านี่นะครับ sleep in a soft bed นะครับ ก็คือนอนอยู่บนเตียงนอนหรือในเตียงนอนที่นุ่มนะครับนะ soft แปลว่านุ่มคำบังคับตัวนี้ออกมาใช้นะครับ ก็เลยใช้เป็น Molly has นะครับ slept in a soft bed for 8 hours นะครับแปลว่า Molly นั้นได้นอนอยู่บนเตียงนุ่มๆ เป็นเวลา 8 ชั่วโมงแล้วนะครับ for 8 hours นะครับ 8 ชั่วโมง ข้อที่ 4 ก็เหมือนกันนะครับคำบังคับก็คือ has cooked นะครับนะ outside นี่นะครับนะ has cooked outside cook outside นะครับคำบังคับ ก็เลยมาแต่งประโยคว่า Molly has cooked outside her tent Molly นะครับนะได้ทำกับข้าวหรือได้ปรุงอาหารนะครับนะอยู่ด้านนอกเต็นท์ของหล่อน หรือนักเรียนจะแต่งประโยคว่า Molly นั้นนะครับนะได้ทำกับข้าวมาเป็นเวลา1ชั่วโมงแล้วก็ได้นะครับนะ Molly has cooked outside for 1 hour แล้วแต่จะแต่งนะครับนะประโยคแต่งได้หลายแบบ ไปเร็วเลยนะครับ ไปภาพต่อไปนะครับนะคุณครูไม่ได้เลื่อนขึ้นไปแล้วนะครับนะคำบังคับก็คือคำว่า watch TV นะครับ ก็บังคับไว้ให้ด้านบน ก็เป็น Molly hasn't watched TV for a month. Molly ไม่ได้ดูทีวีมาเป็นเวลา1เดือนแล้ว หรือนักเรียนจะเขียนว่า Molly ได้ดูนะครับ ทีวี มาเป็นเวลา1อาทิตย์ก็เป็น Molly has watched TV for a week แล้วแต่จะเขียนนะครับนะ ได้ดูหรือไม่ได้ดูก็ได้นะครับ เขาไม่บังคับนะครับนะ หรือจะใช้ตั้งแต่ก็ได้นะครับนะ ไม่ได้ดูทีวีตั้งแต่เดือนเมษายนอะไรก็ว่าไป ข้อที่ 6 นะครับ นี่ลงไปอาบน้ำในทะเลสาบนะครับนะ เพราะในคำบังคับเขาเขียนมาให้ว่า wash in the lake นะครับนะเอาคำนี้นะครับ อย่าไปเอาคำอื่น คุณครูก็เลยแต่งให้ว่า Molly has washed in the lake near her house นะครับ แปลว่า Molly นั้น has washed นะครับนะถ้าแปลตามหลักไวยากรณ์แปลว่าได้ล้าง หรือได้อาบน้ำนะครับนะ ดังนั้นคุณครูก็เลยแปลว่า ส่วนมากจะแปลว่าล้างนะครับนะ นานๆถึงจะแปลว่าอาบน้ำสักทีนะครับคำว่า wash เนี่ย แต่ในที่นี้ต้องแปลว่าอาบน้ำนะครับ อย่าไปแปลว่าล้าง Molly ได้อาบน้ำนะครับนะในทะเลสาบใกล้กับบ้านของหล่อน นะครับ มาข้อนี้นะครับนะนอนอยู่ในเต็นท์นี่กำลังกรนเลยนะครับ ตัว Z นี่เป็นสัญลักษณ์ก็ว่านอนกรนอยู่ Molly has slept นะครับ in the tent อันนี้ก็เป็นคำบังคับนะครับนะข้างบน slept in the tent นะครับ เป็นคำบังคับ Molly ได้นอนอยู่ในเต็นท์นะครับ since คุณครูใช้ since นะครับ ตั้งแต่1ทุ่มนะครับนะ7 p.m. นี่คือ1ทุ่ม แล้วก็ข้อสุดท้ายท้ายสุดนะครับนะเป็นรูปโทรศัพท์นะครับนะเป็นเด็กกำลังโทรศัพท์กันอยู่สองคน ก็คุณครูแต่งว่ามอก็บังคับมาให้คำว่า spoken นะครับ on the phone นี่คือคำบังคับ ก็แต่งเป็น Molly hasn't spoken on the phone to her sister for a week แปลว่า Molly นะครับนะไม่ได้พูดทางโทรศัพท์นะครับนะกับน้องสาวของหล่อน เป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์แล้วก็คือไม่ได้โทรไปหาน้องสาวเป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์แล้วนั่นเอง หรือไม่ได้โทรไปหาพี่สาว นะครับ หรือไม่ได้โทรไปหาคุณแม่อะไรก็ว่าไปนะครับ ได้หมด แต่คำที่บังคับก็คือคำว่า spoken on the phone โอเคไหมครับคุณครูอาจจะสอนไว้นิดนึงนะครับ แต่ลูกๆนักเรียนน่าจะเข้าใจนะครับนะถ้าไม่เข้าใจก็ต้องดูหลาย ๆ รอบนะครับนะ บอกแล้วว่าหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือสำหรับคนเก่งเลยนะครับนะ ถ้านักเรียนยังไม่ค่อยเก่งนี่ต้องอ่านแล้วต้องฟังแล้วฟังอีกนะครับนะศึกษาหลาย ๆ รอบนะครับ จบหน้า 34 ไปต่อหน้า 35 ครับ
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ